أميمة يا قومي، هي دار أميمة يا قومي.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์กลับเข้าสู่รายการอัซซิรอตุมุสตะกีมกับการตอบคำถามที่มัน งงๆในใจของท่านนะครับอ่ะจากภูเก็ตครับ ผลไม้ที่ปลูกในกุโบจะกินได้หรือไม่ครับ
<laughs> ในทัศนะที่ถูกต้องเนี่ยกินได้ครับ
กินได้นะครับ
กินได้ครับเพราะ ก็มีทัศนะที่บอกว่ากินไม่ได้เพราะมัน รากนี่มัน
ไปดูดเอา
ไปเข้าไปดูดอะไรแต่ <laughs> คิดอย่างนี้ไม่ได้นะครับเพราะอะไร มีตรงไหนอ่ะในโลกนี้เนี่ยจะไม่มีศพไม่มีซากไม่มีอะไรที่มันอยู่ใต้ดินเนี่ย
ครับ
แล้วมันก็เป็นอาหารของต้นไม้ต่างๆปุ๋ยที่เราใช้เนี่ย
ครับ ครับ
นะครับหนอนที่อยู่ใต้ดินอะไรเนี่ยมันก็ล้วนแล้วเป็นศพเป็นซากเป็นศพเหมือนกันนะ
ครับ ครับ
ทีนี้การ ที่มีผลไม้ งอกเงยเกิดจากต้นไม้ที่อยู่ในกุโบเนี่ย มันก็เหมือนต้นไม้ทั่วไป <coughs> แต่อุลามะเขาบอกว่า เนื่องจากว่ามันอยู่ในกุโบเนี่ยจากข้อสงสัยนี้เนี่ย ผลไม้นี่ก็มักรุฮ์ แต่เขาไม่กล้าฟันธงว่าฮารอม
ครับ
ว่าฮารอมได้ไงเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาห้าม
ครับ
ลาตะกูลูลิมาตัซิฟุอัลซินะตุกุมุลกะซิบะฮาซาฮะลาลุนวะฮาซาฮารอม อย่าเอามาพูดแบบนี้นะอะไรที่พวกท่านจะพูดว่าฮาลาลฮารอมโดยโกหกโดยมดเท็จเนี่ย
อืม
อันนี้ไม่ได้
ครับ
ไม่มีหลักฐานห้าม
อืม
เราก็ไม่กล้าบอกว่าฮารอม
ครับ
นะครับแต่ หลีกเลี่ยงดีกว่า
อืม
แต่ถ้าใครกินถ้าใครเห็นแล้วก็หยิบกินนะครับเราก็ไม่ถือว่าเขาไปกินอะไรที่มันฮารอม
ครับ ครับ
นะครับ
ครับผม อิหม่ามลืมอ่านฟาติฮะห์มะมุมเตือนแล้วก็ได้อ่านต้องสุญูดซะวีหรือไม่
สุญูดนิดนึงนะครับ
สุญูดนิดนึงนะครับ คือลืมไม่ใช่ว่าลืมรอกาตลืมอะไรก็ได้คือซะวีใช่ไหมฮะถ้าลืมเนี่ย
คือลืมถึงแม้ว่าเอามาทำแล้วนี่ก็ ควรที่จะสูดซะวี เพราะมันเกิดเคลื่อนไหวหรือ กิริยาที่มันเกินเหตุผล
ครับ
แต่เกินไม่ใช่เกินเหตุผลกิริยาที่มันไม่ปกติแต่มันมีเหตุผล
ครับ ครับ
ลืมไง
ครับ
สมมติว่าเขาจะรุกัวแล้วยังไม่ได้อ่านก็ได้ทักเขาก็ต้องอ่านฟาติฮะห์
ครับ ครับ
ถึงแม้ว่า <coughs> เนี่ยอัลลอฮฺอักบัร อัลลอฮฺอักบัร แล้วก็อยู่ดีๆก็กุลฮุวัลลอฮุอะฮัดอัลลอฮุซัมมัดแล้วรุกัว
อ้าวลืมฟาติฮะห์
เขาทักซุบฮานัลลอฮ์ซุบฮานัลลอฮ์ก็ลุกขึ้นมาอ่านฟาติฮะห์ใหม่
ครับ ครับ
เนี่ยไอ้กิริยาที่มันเกินเนี่ย
อืม
อันนี้ไม่ควรทำแต่เนื่องจากว่าลืมทำได้
ครับ
แต่พอมันเกินไปนะควรที่จะสุญูดซะฮวีสุญูดนี่เป็นการขออภัยโทษ
ครับ ครับ
ในสิ่งที่เราบกพร่องไป
ครับ
ครับ
แปลว่าถ้าเราก็อัดสองเราลืมตะชะฮุดเข้ารอกาตที่สี่นึกขึ้นได้
ไม่ครับไม่เสมอไปนะ คือจะเอาคืนสิ่งที่เราลืมเนี่ยต่อเมื่อมันเป็นรุกุลที่ติดติดกัน แต่ถ้าห่างกันรุกุลหนึ่งนะอันนั้นนะไม่เอาคืนนะถือว่ารากาตนั้นนะโมฆะไปเลยยกตัวอย่าง <coughs>
ตักบีร
อ่านฟาติฮะห์ตักบีรอ่านฟาติฮะห์ซูเราะห์
ครับ
แทนที่จะรุกูและเงยจากรุกูนะ สุญูดไปเลย
สุญูดเลย
สุญูดไปเลยไม่เป็นไร ถ้านึกแล้วเนี่ยขึ้นมาแล้วรุกู
แล้วค่อยยกมาอ่านใหม่
แล้ว
แล้วยืนมา
ก็ทำต่อ
โอเค
ทีนี้สมมติว่ามีคนนี่ อัลลอฮฺอักบัรฟาติฮะห์แล้วก็ ไม่ได้อ่านฟาติฮะห์
ครับ
ไม่ได้อ่านฟาติฮะห์รุกู แล้วก็เงยแล้วอันนี้ไม่ได้แล้วกลับมาเอาฟาติฮะห์เนี่ยไม่ได้แล้วทำไมอ่ะ มันมีรุกุลหนึ่งระหว่างเงย กับอ่านฟาติฮะห์
แล้วที่ต้องแก้ไงฮะแก้ได้ไหม
ก็ถือว่ารากาตนี้เนี่ยโมฆะไปเลย
เริ่มใหม่
แล้วก็เริ่มใหม่
เริ่มใหม่เพราะว่าตักบีรใหม่ออกจากละหมาดป่ะ
ก็คือลุกขึ้นมาก็ลุกขึ้นมาก็มาตรงนี้ ก็นับใหม่
แล้วถ้ามันเป็นลืมล็อกกัดที่3
นี่แหละก็ถือว่ารากาตนั้นนะที่เรียกมาถือว่าโมฆะแล้วก็มานับรากาตสามใหม่
โอเคแล้วตะชะฮุด ถ้าลืมตะชะฮุดล็อกกัดที่2
ลืมตะชะฮุดนี่นะลงไม่ได้
ใช่
ต่อเมื่อยังไม่ถึง ต่อเมื่อเลยท่ารุกัวไปแล้ว
ครับ
สมมติว่าแทนที่จะนั่งตะชะฮุดเนี่ยเขาลุกขึ้น
ยังไม่เท่ารุกู
ยังไม่เท่ารุกัวนี่ลงได้
ครับ
หมายถึงว่ายังยกอยู่นี่ยังยกอันนี้ลงได้ตะชะฮุดได้แต่ถ้าถึงเลยขั้นรุกัวไปแล้วเนี่ยอันนี้ลงไม่ได้แล้วก็ต้องยืนและมารากาตที่สามไปแล้วไปสุญูดซะฮุย
ครับ ครับ ตอนที่3แปลว่าเรามียังไงก็มีแค่ตะชะฮุดเดียวถูกไหมฮะ
ใช่ครับแต่ตะชะฮุดอาวัลเนี่ยมันไม่ใช่รุกุล
ไม่บังคับ
ถ้าทิ้งแล้วถ้าทิ้งเนี่ยก็ถือว่าให้สุญูดซะฮุยไม่เหมือนตะชะฮุดที่สอง
อ๋อ
อันนี้ถ้าไม่ทำเนี่ย ไม่ได้ หมายถึงว่าถ้าสมมติว่า สุญูดแล้วก็นั่งแล้วสุญูดแล้วนั่งแล้วสลามเลย ไม่ได้
ไม่น่าจะพลาดอันนี้นะ <laughs> มีอาจจะมีนะ
<laughs> อัลลอฮ์
ครับครับ
มีสายเข้าครับ
มีสายเข้าเชิญนะครับ อัสสลามุอะลัยกุมครับ
ในกลุ่มสลามค่ะ
ครับจากไหนครับ
สลามครับ
ค่ะจากสตูลค่ะ
ครับเชิญครับ
เชิญครับ
เอาเหรออะไรนะคะ
เชิญครับเชิญครับ
เชิญเลยครับเชิญพูดเลยครับ
ค่ะค่ะที่จะขอรับเข้าอิสลามใหม่อะค่ะ รับอิสลามค่ะ
อ๋อ
ครับแล้วก็เดี๋ยวนี้เราเป็นยังไงครับเราละหมาดอยู่เปล่าครับ
จากสตูลค่ะ ละหมาดค่ะ
คือเริ่มละหมาดแล้ว
ค่ะ
แต่เรายังไม่ได้กล่าวกะลิมอใช่ปะ
อะไรนะคะ
คือหลังจากที่ ช่วยปิดเสียงทีวีหน่อยนะจะได้ไม่สับสนนะเพราะเสียงมันจะชนกันนะครับ
เออมันสับสนอะไรฮัลโหลค่ะค่ะ
ได้ยินนะได้ยินแล้วนะ
ได้ยินค่ะ
คือตอนที่ไปกราบไหว้ไอสิ่งต่างๆเนี่ยแล้วก็เราสำนึกตัวแล้วก็ มาละหมาดใหม่นี่เรากล่าวกะลิมอยังลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นี่กล่าวยัง
ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ว่าบ่อยค่ะ
ว่าบ่อยแต่เราว่าในเนียตว่าเราจะเข้าอิสลามใหม่ไหม
ไม่ไม่ไม่
ขอโทษถามนิดนึงไม่ใช่อะไรนะขออยากจะรู้ว่ามันเป็นเรื่อง ชิริกเป็นการตกศาสนาหรือเปล่าไปกราบไหว้อะไรครับ
อะไรนะคะ
ไปกราบไหว้อะไรครับในคำถามเนี่ยว่า
มันไม่แน่ใจแต่เขาแต่ที่รู้อ่ะคือไปสอบแบบนี้ค่ะแล้วก็มันเป็นผ้าขาวไม่รู้อะไรคือของคนไทยพุทธแต่รู้ว่าเขาว่านับถือคล้ายๆว่าคนแก่ๆเขานับถืออะค่ะ
แล้วเราไปทำอะไรครับ
แต่จะไปสอบบรรจุเราก็ไปกับเพื่อนแล้วก็พักบ้านคนไทยพุทธแล้วก็เขาบอกว่าให้ขออ่ะคือให้ขอแต่บอกเขาเลยว่าอิสลามครั้งแรกอ่ะจะยกมือขอดุอา ค่ะแล้วก็พอสอบบรรจุได้พอสอบบรรจุได้แล้วก็เขาให้เอาน้ำและผ้าขาวม้าน่ะไปให้เขา แล้วเขาอ่ะบอกว่ามันอยู่ บนเพดานอ่ะเขาบอกว่าให้กราบตรงนั้นก็กราบไปแต่ใจอ่ะนึกถึงอัลเลอฮ์นะแต่ว่านะ
เอาเราเตาบัตรตัวแล้วใช่ไหมกล่าวกะลิมอน่าจะได้เราจะได้บริสุทธิ์ล้อเลยนะ
เออเออใช่ใช่แต่ตอนนี้ละหมาดแล้ว
เรามุสลิมเดิมใช่ไหมเรามุสลิมเดิมใช่ไหม
ใช่ใช่มุสลิมเดิมค่ะ
ก็เข้าใจคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นะ
แต่ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เหรอคะ
เข้าใจใช่ไหมเข้าใจนะ
อะไรนะคะ
แปลว่าอะไรแปลว่าอะไรเข้าใจไหมฮะ
อ่ะเหรอ
คำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ที่พูดบ่อยเนี่ยเราเข้าใจความหมายของลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ไหม
ไม่อะ
ไม่เข้าใจเหรอ
ค่ะ
เดี๋ยวผมอธิบายลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ให้นะพอที่เราไปทำไปกราบไหว้นั้นนะเนื่องจากว่าเราไม่เข้าใจลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นะ
ค่ะ
ฟังอยู่ใช่ไหมฟังชัดไหมเสียงชัดไหมครับ
เสียงชัดค่ะ
ครับลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์เนี่ยแปลว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใด ที่เราจะต้องเคารพสักการะบูชาสักการะอิบาดะห์เนี่ยนอกจากอัลลอฮ์เท่านั้น
อ๋อ อือฮะ
เนี่ยถ้าเรารู้ความหมายนี้เนี่ยเราจะไม่กราบไหว้เราจะไม่ขอ เราจะไม่อิบาดะห์เราจะไม่บูชาไม่อะไร เลยนอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นนะครับ ทีนี้เราอาจจะไม่รู้หรืออะไรก็ตามมันที่ทำให้เราพลาดเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาอ๋ออ๋อเมื่อกี้ได้ไหมลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์รู้ค่ะไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากพระองค์อัลลอฮ์
อืม
แต่ณตอนนั้น
ณตอนนั้นลืม
มันไม่ได้ลืมนะตอนที่ทำตอนนั้นนึกอยู่ว่าเป็นอิสลามนึกอยู่ว่าจะนับถืออัลลอฮ์องค์เดียว
เอ้าแล้วอัลลอฮ์องเดียวก็สักการะอื่นไม่ได้ไงไปขออื่นไม่ได้อื่นจากอัลลอฮ์
ใช่ ก็ บางทีความอยากได้ของคนเราอะค่ะ
ก็ความอยากได้เราเชื่อว่าไอ้สิ่งเหล่านั้นน่ะมันให้ได้อื่นจากอัลลอฮ์เหรอ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ตอนนั้นนะตอนนั้นแต่ณตอนนี้คิดแล้วว่ามันไม่ได้
นั่นแหละชิริกอะนั่นแหละชิริกอะครับ ไม่ได้นะอันนี้เราอย่าเชื่ออย่างนี้อีกนะ
ไม่เชื่อแล้วค่ะ
ทีนี้เราจะต้องมาทบทวนละอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เนี่ยมาทบทวนความหมายแล้วทบทวนกล่าวพูดด้วยนะครับเราจะได้ถือว่าทำหน้าที่ต่ออัลลอฮ์แล้วนะ
ณตอนนี้ ทำยังไง
ก็คือนี่แหละลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ที่อธิบายตะกี้นี้ที่ท่านบอกว่าเข้าใจความหมายว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใด
ค่ะ เออใช่ใช่ใช่
ที่จะเคารพสักการะขอวิงวอนอื่นจากอัลลอฮ์นี่ไม่ได้เลยนะเนี่ยลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์กล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อีกครั้งหนึ่งได้ไหมพร้อมกันนะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์
ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์
มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์อันนี้นิยัตว่าเราจะเข้าอิสลามนะครับแล้วก็ปฏิญาณตนว่าเราจะไม่ทำชิริกไม่กราบไหว้อื่นจากอัลลอฮ์อีกแล้วนะ
มุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ ค่ะ ปฏิญาณแล้วค่ะว่าจะไม่กราบไหว้สิ่งอื่นใดและจะไม่ขอความช่วยเหลือจากอื่นใดและนอกจากอัลลอฮ์
โอเค ขอต่ออัลลอฮ์ให้อัลลอฮ์ให้อภัยโทษแต่ต่อท่านนะแล้วก็ศึกษาอิสลามให้ดีนะที่สตูลเนี่ยมีบรรยายเยอะแยะนะครับให้ไปเรียนรู้อิสลามด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะณตอนนี้จะดู
ครับ
White Channel ทุกคืนเลยบ่อยกลางวันก็ดูแบบเมื่อก่อนเราไม่ค่อยสนใจศาสนาเท่าไหร่เพราะณตอนนี้เรารู้สึกว่าเรากำลังโดนทดสอบเราก็เลย
ครับ
หันมา
เนี่ยอินชาอัลลอฮ์
ฟังอิสลามตลอดเลยเออ
เราจริงใจกับอัลลอฮ์อินชาอัลลอฮ์นะครับพรุ่งนี้เนี่ยเราจะเห็นผมไม่ใช่พรุ่งนี้นะอินชาอัลลอฮ์คืนนี้เนี่ยเราจะเห็นผลที่อัลลอฮ์เมตตาเราจริงใจกับอัลลอฮ์จริงนะอินชาอัลลอฮ์ละหมาดแล้วก็ร้องไห้ให้อัลลอฮ์เนี่ยสารภาพต่ออัลลอฮ์และอัลลอฮ์จะให้รางวัลที่เราไม่เคยคิดไม่เคยคาดว่าเราจะได้ในชีวิตของเรานะครับ
ค่ะ
อินชาอัลลอฮ์ครับขออัลลอฮ์คุ้มครองนะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะพี่คะณตอนนี้ตะฮัจญุดก็ลุกขึ้นทำบ่อยมาก
อัล
อัลฮัมดุลิลลาห์ครับ
ลอฮ์ช่วยขอดุอาให้พวกเราด้วยนะ
การทำเวลาค่ะ
ครับสลามุอะลัยกุมครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
วะอะลัยกุมุสสลามค่ะ
ครับ
ก็
อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับ
บางทีนิดหนึ่งอะนะ
เป๋ไปหน่อย
นิดหนึ่ง
ครับ
ไม่ใช่เป็นไปเลย
ไปเลย <laughs> เป๋แล้วตกรางเลย
เห็นไหมคือพี่น้องก็บริสุทธิ์ใจอะนะแต่ไปนั่นนะไปหลงเชื่อนิดนึงกับไอ้พวกเนี้ยก็ไปเลย
ครับครับ ครับ จริงๆท่านอยากได้แล้วขอล็อกก็ได้นะ
แต่นี่ไงมันนิดนึงมันไปเลย
อืม อ่า
ฉะนั้นพี่น้องมุสลิมอย่าประมาทเรื่องนี้นะ
ครับผม
เรื่องอะกีดะห์เรื่องลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ความหมายลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นี่
ครับ
มันจะสร้างความหนักแน่นความเข้มแข็งในวิถีชีวิต
ครับ
ไม่ให้เป๋
อืม
ไม่ให้ไปไกลอ่ะ
ครับ
พอนึกจะขอนู่นขอนี่เนี่ยลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์จะดึงอย่าไปขอได้ไงอ่ะเรามีพระเจ้า
อืม ครับ
เรามีอัลลอฮ์ริสกีมันแย่หน่อยไปเซ่นไหว้นู่นหน่อยไปถวายนี่นี่หน่อยอย่าริสกีอยู่ที่อัลลอฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ก็จะดึงมา
อืม ครับ ครับ
ครับ
ครับผม นะครับตอบคำถามกันต่อนะครับมุสลิมที่เข้าไปสนับสนุนรัฐบาลทหารยิวเป็นมุสลิมหรือเปล่า
สนับสนุนยังไงสนับสนุนให้ยิวฆ่ามุสลิมเนี่ยนี่ไม่ใช่มุสลิมครับ
อืม
ครับ
มีชาฮาดะห์อยู่ก็ตกไหม
ตกครับ
โอเคครับกลุ่ม secular ถือว่าเป็นมุสลิมอยู่หรือเปล่า
เซกูล่าที่บอกว่าศาสนาไม่มีอำนาจปกครองบนแผ่นดิน อิสลามอย่าไปอยู่ธนาคาร
ครับ
อิสลามอย่าไปอยู่ทำเนียบ
ครับ
อิสลามอย่ามายุ่งกับศิลปะอย่ามายุ่งกับสื่ออย่ามายุ่งกับสื่อ
ครับ
อิสลามอย่ามายุ่งกับวิถีชีวิตของความบันเทิง
ครับ
ไม่ได้นะครับ
ครับ
คิดแบบนี้แสดงว่าอิสลามอยู่ในสุเหร่าอย่างเดียวอันนี้ไม่ใช่มุสลิมครับ
อืม เมื่อกี้มีข่าวไม่อยากพูดนะครับเอาต่อแล้วกัน ทำไมเรา อันนี้เกี่ยวกับลูกมืดนิดหนึ่งนะทำไมเรา พูดฝันร้ายให้คนอื่นฟังไม่ได้
เพราะ หนึ่งเป็นคำห้ามของท่านนบีห้ามไม่ให้เล่า
อืม
นอกจากคนที่มีความรู้
ครับ
และคนที่เป็นห่วงกับเรา
ครับ
ทำไม เพราะการทำนายฝันเนี่ยมันมีอิทธิพลในการ ให้จิตใจของเราเนี่ยไปในทิศทางหนึ่งทิศทางใด
ครับ
ถ้าทำนายถ้าฝันเรื่องหนึ่งแล้วก็ทำนายยากเนี่ยแต่เขาไปทำนายในทิศทางที่ไม่ดี เขาอาจจะเศร้า อาจจะเครียดอาจจะฆ่าตัวตาย
ครับ ครับ
ทั้งหมดนี้มันเกิดจากการทำนายฝัน
ครับ
และในชีวิตนี้ก็เห็นนะไอ้คนที่ฝันแล้วก็ไปหาคนทำนายแบบเลอะเทอะไม่มีหลักการเนี่ยเครียดเลย
อืม
ตลอดชีวิตเนี่ยก็จะนึกถึงฝันนี่ตลอด
อืม
แต่ถ้าทำนายในแง่ดีนะหรือหยุดไม่ทำนายเลยเนี่ย <coughs> ก็จะไม่เกิดความรู้สึกที่มันไม่ดีอ่ะ
ครับ
มีหะดีษบทหนึ่งว่าการทำนายฝันเนี่ยมันจะทำให้เกิดขึ้นตามทำนายหะดีษนี้ดออิฟ
ดอย
แต่ถึงแม้ว่า เป็นหะดีษที่อุลามะบางท่านบอกว่าเป็นหะดีษซอฮีฮ์นะถ้าเราสมมติว่ามันเป็นหะดีษซอฮีฮ์ไม่ใช่หมายรวมว่าเขาฝันอะไรผมทำนายอะไรเนี่ยมันจะต้องเกิดขึ้นตามที่ผมทำนายไม่ใช่
อืม ครับ
นั่นหมายรวมว่าไอ้จิตใจของคนนั่นน่ะมันจะเขวตามทำนาย
ครับ
ซึ่งชีวิตของเขาเนี่ยไม่ควรที่จะขึ้นกับการฝัน
ครับ
ใช่ไหม ต้องขึ้นอยู่กับหลักการ
ครับ
ถ้าเขาเห็นนบีมาในฝันเนี่ยแล้วบอกว่าให้ละหมาด3 วักตู
อืม
2 วักตู
ครับ
เชื่อไหม
นบีมาบอกให้ละหมาดสามวักตู
ไม่ต้องละหมาด5แล้วละหมาด3 วักตูเชื่อไหมไม่เชื่อสิครับเรามีอิสลามมีหลักการ
ไม่เชื่อ ครับ ครับ
ก็ต้องปฏิบัติตามหลักการ
ครับ
ถ้าในฝันเนี่ยเขาบอกว่าอ้าวนี่จะตายแล้วใกล้จะตายแล้ว สมมุติว่ามีคนไปทำนายว่าเนี่ยพรุ่งนี้จะตายแล้ว
ครับ
นั่นหมายรวมว่าเราจะต้องไม่ทำหน้าที่อย่างอื่นแล้วก็ต้องเชื่อว่าจะตายพรุ่งนี้แล้วก็ทิ้งหน้าที่อย่างอื่นแล้วไม่ใช่นะครับ
ครับ
เราปฏิบัติตามหลักการศาสนา
ครับ
และใช้วิถีชีวิตเนี่ยตามปกติ
ครับ
อย่าให้ฝันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จะกำหนดทิศทางชีวิตของเราอื่นจากหลักการศาสนา
ครับ
แต่ถ้าหากว่าการทำนายฝันเนี่ยทำให้เราระมัดระวังอะไรบางอย่าง
อืม
เช่นบางคนเห็นว่า เกิด ในฝันเนี่ยอยู่ในท่าที่โกนศีรษะ
ครับ
หรือในร่างกายเนี่ย ไม่มีขนเลย
อืม
อันนี้ก็ทำนายว่า เขากำลังสร้างฟิตนะห์อยู่
ครับ
เพราะการโกนเนี่ยมันมีสัญญาในศาสนาว่าคือการสร้างฟิตนะห์
ครับ
ก็เป็นการเตือนสติว่าเองอย่าไปฟิตนะห์ใครอย่าไปว่าอะไรใครเนี่ยมันก่อให้เกิดฟิตนะห์นี่เป็นการเตือนสติเราอย่างเงี้ยได้
อืม
นะครับแต่ถ้ามีใครทำนายบอกว่าเอ้าโกนอย่างนี้เนี่ยแสดงว่า ทำอะไรก็ไม่ได้ริสกีโอ้อย่างนั้นฉัน เอาหมอนเอาที่นอนแล้วก็มานอนที่บ้านแล้วก็รอให้คนเอาอาหารมาให้หน้าประตู
เพราะทำไงมันก็ไม่ได้ริสกี
มันก็ไม่ได้ริสกีได้หรือไม่ได้
อ๋อ ครับ
กำหนดทิศทางตามนี้กันไม่ได้นะครับ
ครับ
ครับ
โอเคครับ
มีสายเข้านะ
มีสายเข้าเชิญนะครับ สลามอะลัยกุมครับ
คมสลามครับ
สวัสดีครับ
ครับจากไหนครับ จาก
จากปัตตานีครับ
ครับผม
เชิญครับ
รบกวนฟังทางโทรศัพท์นะครับปิดทีวีนิดหนึ่งครับ
ครับครับครับ
ครับเชิญครับ
สวัสดีครับ
อะลัยกุมสลามครับเชิญครับ
วะอะลัยกุมสลามเชิญเลยครับ
ครับบริษัทถามว่าเกี่ยวกับเรื่องนี้คือเป็นเกี่ยวกับคณะเก่าครับ
คณะเก่าไหนอ่ะ
คณะเก่าที่ว่า คือเขาจะมีความเชื่อว่าถ้าสมมติว่าลูกเกิด คือเดี๋ยวผมอธิบายอันดับแรกครับก็คือในส่วนของการมีเพศสัมพันธ์เนี่ยไม่ให้ในเดือนอิสลามเนี่ย เขาไม่อยากให้มีเพศสัมพันธ์วันที่6วันที่16และก็26ครับอันนี้คือความจริงนะครับแล้วก็
ไม่แต่ไม่ใช่คณะเก่าไม่ใช่คณะเก่านะ
ถ้าสมมติว่า
ผมก็รู้จักพี่น้องเอาเราพูดตรงไปตรงมานะคณะเก่านี่เราก็รู้จักคณะใหม่คณะเก่าใช่ไหม
ครับผมครับผมพอจะรู้
ไม่มีนะ คณะเก่านี่ผมก็รู้จักเยอะนะไม่มีความเชื่อแบบนี้นะครับอันนี้เป็นความเชื่อของคนบางคนขอโทษนะคณะใหม่ก็มี ขอโทษนะคณะใหม่อิสุนนะบางคนเนี่ยก็มีความเชื่อแบบนี้ไปหลงเชื่อ ตามหมอดูตามมันก็มี คนที่หลงอ่ะมี
อย่างนี้อุตริเลย
คืออันนี้เนี่ยมันไม่มีเรื่องคณะเก่าคณะใหม่นะครับ
อ่า
มันมีคนหลงอ่ะหลงที่จะอยู่ในคณะเก่าคณะใหม่นี่ก็ถือว่าหลง
อ่า ครับ
มีไหม สุนนะเนี่ยที่ทำไสยศาสตร์มี
อืม
คณะใหม่ที่ทำไสยศาสตร์ไปหาหมอดูเนี่ยมีไหมมี
อืม
ฉะนั้นเราอย่าไปเรียกอะไรไปปรักปรำ
อืม
ว่ามันเฉพาะคณะนี้เนี่ยอันนี้ผมต้องปกป้อง
อ่า
นะครับ
ครับผม
อ่าครับ
เชิญครับ
ครับคือจากที่ได้ยินมาคณะใหม่จะไม่มีเรื่องอย่างนี้ครับก็เลยรู้สึกว่าเป็นของคณะเก่ามากกว่าครับ
ก็ไม่เป็นไรก็อาจจะในถิ่นบางถิ่นเนี่ยก็เป็นอย่างนี้จริงๆก็ไม่เป็นไรครับ
อืม
ครับแล้วก็ถ้าสมมติว่า ลูกชายที่เกิดในสมมติว่าในเดือนอาหรับวันที่6แล้วก็เดือน16แล้วก็วันที่6นี้เหมือนกันต้องทำพิธีอย่างหนึ่งซึ่งคิดว่าต้องมีการเอาหมอแยมาแล้วก็ปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้น อย่างนี้ครับแล้วก็ต้องเอาแป้งเอาอะไรอย่างนี้ครับล้างตัวเด็ก ผมคิดว่ามันจะ
คำถามก็คือ
คือกลัวจะเกิดชีริกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ครับ
<coughs> คือการกระทำแบบนี้นะครับต้องถามว่าเวลาเขาเป่าเวลาเขาดูอาเนี่ยเขาขอจากใคร ถ้าเขาขอจากอัลลอฮ์นี่นะที่เขาทำเนี่ยเป็นอุตริกรรม อุตริกรรมที่เขาเชื่อว่าวันนี้วันโน้นวันนี้ต้องดูอาตะเลาะบะลอคือขอจากอัลลอฮ์ให้พ้นจากบะลออันนี้เป็นอุตริกรรม ถ้าเขายังแถมเชื่อว่า อาจจะโดนสิ่งเลวร้าย ซึ่งการโดนสิ่งเลวร้ายเนี่ย มันเป็นอำนาจเดชานุภาพอื่นจากอัลลอฮ์นี่อันนี้ในความเชื่อนี่นะชิริก หมายถึงว่าอัลลอฮ์ไม่สามารถคุ้มครองได้อะไรแบบเนี้ยซึ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้เนี่ยเราเชื่อว่าขึ้นอยู่ที่อัลลอฮ์ แต่ถ้าตราบใดเชื่อว่าอ๋อนี่ไม่ได้นี่อันนี้มันเป็นเรื่องมันต้องมีอัลลอฮ์จะช่วยไม่ช่วยนี่มันต้องมีแบบนี้ชิริกนี่อันตรายมาก นะครับ
ครับผม
ก็ต้องดูพี่น้องเขาเชื่อแบบไหนนะครับยังไงก็ต้องให้เขาห่างไกลจากสิ่งเหล่านี้นะครับ
เพราะว่าในส่วนของอ่านก็อ่านเกี่ยวกับเป็นการขอพรจากพระเจ้าเหมือนกันนะครับ
นั่นนะฮะนั่นนะฮะก็ถือว่าถ้าเขาออกจากอัลลอฮ์นี่แสดงว่าเขาเชื่อว่าอัลลอฮ์จัดการได้ทุกอย่างอันนี้ไม่ชิริกแล้วแต่อุตริกรรมเป็นบิดา ที่เชื่อวันที่6วันที่26อะไรแบบนี้อันนี้อุตริกรรม
อืม
ตราบใดเขายังเชื่อว่าอัลลอฮ์สูงส่งที่สุดทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับอัลลอฮ์เขาก็ยังวิงวอนอัลลอฮ์ยังหาอัลลอฮ์นี่อันนี้ก็ถือว่าอัลฮัมดุลิลลาห์อะกีดะห์เขาในเรื่องนี้ไม่มีชิริกครับ
ครับแล้วก็ ครับ
ครับผม
แล้วก็น้ำที่อาบน้ำเนี่ยต้องแบบว่าต้องไปปล่อยในแม่น้ำอะครับไม่ให้ทิ้งเลยอะไรอย่างนี้ครับ
อันนี้ก็อุตริกรรมครับไม่มี
อ๋อไม่มีในสุนนะใช่ไหมครับ
ไม่มีครับไม่มีครับ
ครับครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับยินดี
ครับ
ครับ
ครับยินดีวะอะลัยกุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
สวัสดี ครับสวัสดี
โอ้โหลำบากนะอาบทุกทีต้องเอาไปน้ำไปเทในแม่น้ำ
ตรงแม่น้ำเลยแต่คลองอ่ะ
ไม่ได้ต้องแม่น้ำ นะครับอ่ะ อะไรที่มันลำบากผิดปกติต้องสงสัยไหมเชค
ครับพี่น้องเรื่องความเชื่อแบบนี้มี ทุกสังคมเลย
อืม
ประเทศอาหรับเนี่ยถ้าใครไปอยู่ในประเทศอาหรับนี่นะอัลลอฮฺ ความงมงายอะนะ
อืม
อย่างเงี้ย
เยอะ
เยอะมากเยอะมาก
อืม
แล้วมันไม่เกี่ยวกับสังคมซุนนะห์ไม่ใช่ซุนนะห์นะครับ
มันเกี่ยวกับงมงาย
ความงมงาย
ครับ
ถามว่าผมเนี่ยเคยเจอไหมซุนนะห์ที่ไปหาหมอดูเนี่ยเพียบเลย
อืม ครับ
แล้วผมจะพูดได้ไหมว่าพวกซุนนะห์นี่มันไปหาหมอดูไม่ใช่มันไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้เกี่ยวกับหลงหรือไม่หลงผิดหรือไม่ผิด
อืม ครับ
มันไม่อยู่ที่คณะแล้วล่ะ
ครับ
นี่คณะนี่คือเติบโตในมัซฮับชาฟีเติบโตในไม่เอามัซฮับนี่อันนี้มันเป็นเรื่องเขาเรียกว่าเป็นกรอบด้านความคิด
ครับ
มันจะไม่บังคับว่าถ้าเป็นกรอบพวกนี้มันจะต้องทำความผิด
อืม
และถ้าเป็นกรอบนี้มันเขาไม่ทำความผิดเลยเนี่ยความเชื่อแบบนี้เนี่ยไม่ใช่นะครับ
ครับ อืม
ครับ
ครับผม ซุนนะห์ในวันนิกะห์ นะครับมีอะไรบ้างเคยได้ยินว่าสามีต้องแตะหน้าผากภรรยาแล้วก็ต้องให้อิหม่ามนำ
ไม่แตะนะไม่แตะนะให้จับเอามือขวานี่จับหน้าผากแล้วก็ขอดุอาโอ้อัลลอฮ์สิ่งที่ไม่ดีเนี่ยขอให้พ้นจากเราสิ่งที่ดีเนี่ยขอให้ปรากฏกับเรา
นี่หลังนิกะห์แล้ว
อันนี้หลังนิกาแล้วเนี่ยแล้วก็พอมาอยู่ด้วยกันพร้อมกันนะครับคือเข้าหอแล้วเนี่ยเข้าบ้านแล้วนะ ก็ให้ทำแบบนี้มีบางรายงานเนี่ยให้ดื่มนมบางรายงานบอกว่าให้ละหมาดซุนนะห์สองคนในละหมาดสองรากาตซุนนะห์
อันนี้มีใช่ไหมฮะ
แต่อันนี้เนี่ยเป็นหะดีษดออีฟ
ไม่มี
เรื่องละหมาดซุนนะห์เนี่ยเป็นหะดีษดออีฟ
โอเค
นะครับแต่เรื่องนี้จับหน้าผากสามีนะ
ครับ
จับหน้าผากภรรยานี่ขออันนี้มีหะดีษจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับ
แต่ไม่ใช่หมายรวมว่าละหมาดไม่ได้นะ ละหมาดได้ เราจะเนียดละหมาดอิสติคอเราะห์ก็ได้
อืม
จะเนียด ละหมาดสองรักซุนนะห์ทั่วไปแล้วขอดุอาต่ออัลลอฮ์
ครับ
นะให้ได้มีลูกบุตรที่ดีให้มีความสุขกับภรรยากับสามีเนี่ยอันนี้ได้ไม่มีปัญหาแต่อย่าเข้าใจว่ามีซุนนะห์นิกะห์
ครับผม อืม
อันนี้เนี่ยไม่ได้
มีซุนนะห์สำหรับนิกะห์ไม่มี
ซุนนะห์นิกะห์อันนี้ไม่มี
ครับผม มุสลิมะ นะครับนี่จากหนองจอกนะมุสลิมะเข้าไป นิกะห์โดยที่ไม่มีวลีแต่ฝ่ายชายมีวลีจะใช้ได้หรือไม่
ไม่ได้ครับวลีเนี่ยต้องผู้หญิงนะครับ ถ้าทำนิกะห์แล้วไม่มีวลีเนี่ยไม่เป็นไรไปถามดูวลีของมุสลิมะเนี่ยยินยอมหรือเปล่าถ้ายินยอมก็ไม่ต้องทำนิกะห์ใหม่ แต่ถ้าไม่ยินยอมเนี่ยก็ต้องแยกแล้วก็มานิกะห์กันใหม่
ครับ
ครับ
ภรรยาอยากจะหย่าแต่สามีไม่ยอมเซ็นใบหย่า อยากทราบว่าจะทำอย่างไร
ก็ซื้อยา
ยังไงครับ
คือคืนมะฮัรเขา แต่เขาต้องยอมอยู่ดี
แล้วถ้าไม่ยอมก็หย่าไม่ได้
ไม่ ยอมก็ต้องดูว่าเขาอยากจะหย่ามีเหตุผลไหม
หมดรัก
มีเหตุ คือไม่เอาเลยอะนะอันนั้น
ไม่ไหวแล้ว
ก็ต้องฟ้องแล้วล่ะ ต้องฟ้องกอดี
แต่ตามหลักนี่คือได้ไหมฮะ
ได้ครับ
ได้นะครับ โอเคครับ
แต่อย่าเอาเรื่องหย่านี่เป็นเรื่องว่าเล่นนะ
จาก อืม
ไม่ใช่ว่าไม่รัก แล้วจบเลยเนี่ยไม่ใช่
ครับ
คือเราจะเอามนุษย์รัก 100% ทุกอย่างนี่ไม่ได้
ครับ
นบีบอกว่าอินรฎิยมินฮาอินซะขิตมินฮาคุลุกันรฎิยมินฮาเขาอาจจะมีนิสัยบางอย่างไม่ดีแต่นิสัยดีของเขาเนี่ยอาจจะมีอย่างอื่น
ครับ ครับ
เรามองในสิ่งดีๆสิครับ
ครับ
และชีวิตของเราเนี่ยจะยั่งยืนความสุขจะยั่งยืน
ครับ
แต่ถ้ามองถึงความไม่ดีแม้แต่เรื่องเดียวนะจะไม่มีความสุขแม้แต่วันเดียว
ครับ ครับ
ครับ
ครับผม จากภูเก็ตนะครับเรารู้ว่ามีคนต้องการทำร้ายเรา หรือจะฆ่าเรา นะครับไม่ใช่มุสลิมเราจะฆ่าเขาได้หรือเปล่า
รู้เนี่ยยังรู้เนี่ยรู้ยังไง 100% ไหม ถ้ารู้ 100% เนี่ยก็ดำเนินการตามกระบวนการสิครับ ไปร้องเรียนไปฟ้องหรือจัดการแต่ยังไม่เกิดการฆ่าเนี่ยยังไม่เกิดอันนั้นเราจะรีบไปฆ่าเขาเนี่ยไม่ได้ ครับ
นะครับ ทำงานด้านประกันภัย ตะกาฟุลนะครับจะทำได้หรือไม่
ทัศนะของผมเนี่ยไม่ได้ครับ
ตะกาฟุลนี่คือประกันภัยมุสลิมมีด้วยฮะ
มันมีหลายบริษัทนะครับ
มันมีป่ะไอการประกันภัยมุสลิมเนี่ย
มันมีรูปแบบแต่ที่ผมศึกษาเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยมันยังไม่ครบเงื่อนไขของประกันภัยอิสลามครับอันนี้ทัศนะของผมนะ
ครับครับผม
แต่อุลามะผู้รู้หลายคนในประเทศไทยเนี่ยเขาก็มีความเห็นที่แตกต่างกับผม
ครับ
ผมมีความเห็นว่า ประกันภัยเนี่ยที่เราเรียกกันว่าตะกาฟุลไปว่าให้ความร่วมมือให้ความช่วยเหลือ
ครับ
มันไม่เป็นตาม
ตามคำ
นั้นตามนั้นจริง
ครับ
ประกันนี้ก็ยังเป็นประกันภัยยันวันค่ำเพราะ ต้องอิงกับอัตราความเสี่ยงที่ต้องนำมาจากสถาบันประกันภัยแห่งชาติก็จะมีกำหนดและอัตรานี่นะบริษัททุกบริษัทรวมถึงตะกาฟุลนี่ก็ต้องอิง
ครับ อืม
70 ปีจะทำประกันตะกาฟุลเนี่ยไม่ได้ มีโรคมะเร็งมีโรคเอดส์จะทำประกันตะกาฟุลเนี่ยไม่ได้
ครับ
ซึ่งผมเคยถามแล้ว
อืม
แล้วจะทำล่ะทำเนี่ยก็ต้องเพิ่มเบี้ย
อืม
นี่มันเป็นการพนันชัดๆเลยนะ
ครับ
ครับซื้อมีเลขเยอะก็มีสิทธิ์
ทำเอาเปรียบอ่ะ ครับ เยอะ
เยอะ
ครับ อ่ะ วิธีละหมาดตะฮัจญุดนะครับที่ดีถูกต้อง
พรรคสันติ เอ๊ะพรรคเบอะไรนะ
พักเบรก มามุกแล้วครับ
พักกัน
<laughs> อ่ะ
พรรคเพื่อสันติ
เดี๋ยวพักเพื่อสันติจะขอพักเบรกกันสักครู่นะครับอินชาอัลลอฮ์จะกลับมาตอบคำถามกันต่อครับ
ครับสลามอะลัยกุม
أميمة يا قومي، هي دار أميمة يا قومي.